Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำปักหลังพฤษภาคม 16-31 พฤษภาคมเนาะคนชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลประจำปักหลังพฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีตุลสถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสด คนโสดชาวราศีตุลประจำปักหลังพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง 9 ดาบค่ะ 3 ดาบ 8 ไม้เท้า 3 ไม้เท้าสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลประจำปักหลังพฤษภาคมนี้ไฮมองว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะเครียดอยู่เหมือนกันเนาะอาจจะเครียดในเรื่องราวของภาระต่างๆ แล้วก็ปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ ทั้งจากทั้งเก่าแล้วก็จากทั้งความรู้สึกที่มันยังตอกย้ำความคิดคุณอยู่ทำให้หลายๆ ครั้งหลายๆ คืนมันยังเป็นความรู้สึกที่มันยังฝันร้ายอยู่นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามาเนาะ เรื่องคนรักของคุณไปมีคนใหม่นะคะ หรือรวมไปถึงที่คนรักของคุณเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากเพียงพอ มีเรื่องราวอย่างอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างเรา มันยังเป็นคล้ายๆกับบทเรียนของคุณอยู่นะคะ มันเลยยังมีความคิดความรู้สึกว่า มันยังหลอกหลอนความรู้สึกเรายังไม่ได้กล้าที่จะหลุดออก ยังมีความรู้สึกว่าย้ำคิดย้ำทำอยู่นะ ถามว่าคุณเองอยากจะหลุดไหมไฮมองว่าจริงๆอ่ะคุณก็อยากจะหลุดพ้นออกจากจุดนี้ไฮมองว่าจริงๆแล้วคุณก็กำลังมองหาใครสักคนหนึ่งอยู่เหมือนกัน คุณไม่ได้ว่าอยากจะจมปักอยู่กับความรู้สึกเดิมๆนะคะ ชาวราศีตุลไฮยังเห็นว่าคุณเองก็ยังอยากจะคุยกับใคร อยากจะเปิดใจถึงแม้ว่าในใจลึกๆแล้วคุณเนี่ยยังจะเจ็บอยู่ยังจะหลุดพ้นออกจากจุดนั้นไม่ได้ แต่ไฮมีความรู้สึกว่าคนโสดทั้งหลายชาวราศีตุลน่ะ คุณเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานะแบบนี้ ไม่ได้อยากจะอยู่กับความเจ็บแบบนี้ไปตลอดนะคะ คุณยังรอคอยคำตอบอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนโลกใบนี้บนเส้นทางความรัก บนเส้นทางชีวิตเนี้ยคุณจะมีใครสักคนไหมที่ขอให้จริงใจกับคุณแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณแล้วก็พร้อมที่จะเดินต่อไปกับคุณ ไม่คุณเองไม่ได้หวังว่าเส้นทางนั้นมันจะเป็นเส้นทางที่สวยงามหรือเป็นเส้นทางที่ มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วนะคะแต่คุณขอแค่ว่าอยากจะได้ใครสักคนน่ะ เข้ามาไม่ได้ว่าเข้ามาดามใจนะคะเข้ามาเพื่อให้คุณรู้ว่าบนโลกใบนี้ก็ยังมีคนที่รักคุณอยู่เนาะคุณยังรอคอยคำตอบนี้อยู่นะคะสำหรับชาวราศีตุลคุณไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกเดิมๆแต่แค่ในจุดนี้คุณยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่มีใครเข้ามาแล้วคุณเองก็รอคนคนนั้นอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอาจจะต้องเจ็บกับเรื่องราวเก่าๆอยู่นะแต่ไฮมองว่าจริงๆแล้วคุณเองอะไม่ได้แบบว่าพวกย้ำคิดย้ำทำต้องเจ็บไปตลอดคุณเองก็พยายามอยู่เหมือนกันพยายามที่จะหลุดออกจากจุดนี้พยายามหาคนมาคุยแต่ถ้าถามถึงความมั่นคงคุณเองก็อยากจะให้เห็นความมั่นคงก่อนคุณถึงจะเปิดใจนะคะมันอารมณ์ประมาณนี้เนาะคนโสดช่วงนี้ก็รอคนเข้ามาแล้วก็มีคนเข้ามาคุยกับคุณนั่นแหละแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะก็ลองเคลียร์ใจตัวเองให้ชัดเจนก่อนละกันนะจ๊ะ มาดูสถานการณ์ต่อไปสิสถานการณ์ของคนมีคู่คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีตุล9เหรียญ10ไม้เท้า3ถ้วย6ถ้วยสำหรับคนมีคู่นะคะหลายๆคู่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่ายังไงดีครบรอบช่วงฮันนีมูนช่วงครบรอบช่วง เวลาต่างๆนะคะวันเกิดแฟนหรือวันเกิดเราอะไรก็ว่ากันไปเนาะดูช่วงนี้ได้มีโอกาสไปฉลองนะคะฉลองกับคนรักได้เคลียร์เรื่องราวเก่าๆกันได้พูดคุยเรื่องราวเก่าๆกันเรื่องราวที่มันค้างคาใจกันมานานมีโอกาสได้ปรับทุกข์กันนะคะช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างเป็นไปได้สวยงามเป็นไปได้แบบมีความสุขเนาะถึงแม้ว่ามันจะมีบ้างแหละความรู้สึกที่มันหนักอกหนักใจแต่ไฮมองว่าในช่วงหลังพฤษภาคมนี้คุณมีโอกาสได้คุยได้เคลียร์กันอยู่นะคะชาวราศีตุลเนาะใครที่มีเรื่องราวเก่าๆที่มันค้างคาใจอาจจะต้องมาพูดกันช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีในการพูดกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้คู่รักของคุณอาจจะติดเพื่อนหน่อยนะติดเพื่อนติดคนรอบข้างแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจเราเขาให้ความสำคัญกับเราค่อนข้างน้อยดูใส่ใจกับเพื่อนฝูงดูใส่ใจกับ คนรอบข้างที่ไม่ใช่ความรักน่ะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมีบ้างแหละอารมณ์น้อยอกน้อยใจรู้สึกว่าคนรักละเลยเราแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขดีอะไรประมาณนี้นะคะมาดูสถานการณ์ต่อไปซิว่าแล้วถ้าแบบสถานการณ์ไม่ชัดเจนล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีตุล The Hermit สี่เหรียญ สี่ไม้เท้า สองดาบสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะในช่วงปักหลังพฤษภาคมนี้ก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงสักทีเนาะดูมีตัวเลือกไปหมดนะคะถามว่ามีความสุขขึ้นไหมมีความสุขขึ้นมากกว่าเดิมเนาะแล้วไม่ชัดเจนไม่พอยังมีความรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่ก็กักกักคุณเอาไว้เหมือนยังไม่อยากให้คุณมีใครเหมือนยังไม่พร้อมที่จะให้คุณไปมีใครยังไม่เปิดโอกาสให้คุณไปมีใครแต่เขาเองก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณเดี๋ยวเขาจะมีอาการนิ่งๆเงียบๆหายๆไปบ้างเป็นปกติของเขาอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงนี้ไฮมองว่าเขาส่องเขาดูคุณหนักขึ้นนะคะแล้วเขาพยายามที่จะเรียนรู้จิตใจคุณที่แท้จริงว่าความรู้สึกของคุณที่คุณมีต่อเขาที่แท้จริงแล้วนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะมันก็เลยเป็นบทที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองก็เริ่มมีกักกักห่วงห่วงคุณอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าจริงใจไหมก็ไม่จริงจังสักทีนะจริงใจอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่จริงจังยังไม่พร้อมยังมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่นะแต่ก็อย่าเพิ่งยังไม่อยากให้เราไปมีใครเนาะอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวราศีตุลเนาะสรุปว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนอาจจะมีนิ่งๆเงียบๆหายๆไปบ้างนะถ้าเราเงียบบ้างหายบ้างเขาก็จะมากระตุ้นความรู้สึกเราเหมือนแบบว่า แนวกักกักเราห่วงเราอาจจะออกแนวโพสต์เลื่อยเปื่อยโพสต์ประมาณว่าอกหักทำให้เราสนใจคือเรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะชาวราศีตุลอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะชอบในการทำนายในการอ่านไพ่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันนะคะหรือถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างค่ะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าเนาะหรือถ้าคุณไม่มีเวลาในการที่จะมานั่งฟัง YouTube ในช่องของไฮนะคะสามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็น Instagram ไฮจะทำดวงนะคะดวงรายวันออกมาทุกๆวันแล้วก็จะโพสต์ไปที่ Facebook กับ Instagram เนาะก็ลองไปกดติดตามแล้วก็อ่านได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวราศีตุลขอบคุณค่ะ